มันก็ทำให้เรานึกถึงภาพเก่าๆตอนนั้นที่ลองนึกย้อนไปเพื่อนเราเนี่ยบาดเจ็บทุกวันทุกวันบางทีกว่าจะเดินเข้ามาถึงนะครับเดินได้ประมาณกิโลนึงหรือประมาณ500เมตรก็ถูกซุ่มก็ได้รับบาดเจ็บกองร้อยที่พี่อยู่ก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติการรบต่อได้เพราะมันเกือบละลาย
สูญเสียหนัก
สูญเสียหนักตายตอนนั้น8คนนะครับ8ชีวิตกองโจรผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาจะอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ตามปวกตามพื้นที่เนินที่เราเข้าไปใกล้เขาจะซุ่มอยู่ไม่เกินจุดละ2คนพอเราเข้าไปรัศมีเขาก็จะเล็งยิงเลยครับเปี้ยงส่วนมากจะโดนหัวโดนหัวเลยพวกเรา พอยิงเปี้ยงปุ๊บมันก็ยิงกดอีกประมาณครึ่งประมาณไม่ถึงชุดละตึ๊ดๆแล้วมันก็
หายเลย
หายไปเลยเราก็พอทิ้งตัวลงปุ๊บเราก็ยิงสวนมา 2-3 นาทีเราก็หยุดยิงเพราะเขาไม่ได้ตอบโต้เราแล้วเราก็สำรวจความเสียหายปรากฏว่าพวกเราก็บาดเจ็บตายแต่ส่วนมากนัดแรกโดนหัวทั้งนั้นเลย
ย้อนรอยสมรภูมิวันนี้ อดีตอาสาสมัครทหารพรานกรกต เกตุแก้ว พาเราไปตะลุยสมรภูมิเลือดในอดีต สมรภูมิรบผาแดง จังหวัดบุรีรัมย์
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวผาแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับย้อนรอยสมรภูมิยังนำท่านเข้าสู่สมรภูมิจริงๆในอดีตเพื่อที่จะท่านได้สัมผัสกับบรรยากาศแล้วก็เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาโดยวันนี้อดีตทหารพรานกรกต เกตุแก้วก็ยังอยู่กับเราสวัสดีครับ
ครับผมครับผู้การสวัสดีครับ
ครับ อยากให้เล่าเกี่ยวกับเรื่องของผาแดงแห่งนี้ครับข้างหลังสวยเหลือเกินนะครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับที่นี่
ก็ย้อนไปประมาณปี 2520 มานะครับก็เป็นฐานที่ตั้งของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับเพราะว่าด้านหลังเรานี่จะเป็นช่องตะโกนะครับ
ครับ
ช่องตะโกที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็จะต้องอยู่ในที่สูงเขาจะมาตั้งฐานกองกำลังอยู่บนผาแดงตรงนี้แหละครับเพราะว่าการที่เราจะเข้าตีเขาในพื้นที่สูงอ่ะมันจะขึ้นมายากเราก็จะเสียเปรียบนะครับเขาจึงหาที่สูงๆไว้มาตั้งฐานแล้วก็ส่งกำลังลงไปขัดขวางการสร้างทางด้านหลังเรานะครับ
ครับ ข้างล่างครับ
เขาก็จะส่งกำลังเข้าไปแล้วก็ผืนป่าบริเวณรอบนี้ทั้งหมดก็คือเขาจะมีกองโจรอยู่เป็นจุดๆๆเต็มไปหมด แล้วก็ออกปฏิบัติการโจมตีพวกเรานะครับ
ครับด้านหลังเรานี่เป็นหน้าผาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับนี่เป็นหน้าผาเลยครับชันเลยครับตรงผาแดงเป็นหน้าผาการที่เราจะเข้าตีเนี่ย เราเข้าตีด้านนี้ไม่ได้นะครับเราต้องเข้าตีด้านที่เราเข้ามาด้านนี้มันจะเป็นที่ราบสักหน่อยแต่ว่าเขาก็จะวางกับระเบิดทุ่นระเบิดวางกำลัง ไว้ขัดขวางการที่เราจะเข้าตีฐานนะครับ
ครับตอนนั้นพี่กรกตได้เข้ามาทำการสู้รบแถวนี้ไหมครับ
ก็ช่วงปี 2522 23 พี่ก็ปฏิบัติการอยู่แถวนี้แหละครับก็พวกเราก็สูญเสียมากนะครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับการรบที่นี่
ก็ยอมรับตรงๆเลยตอนนั้นอยู่กองร้อยอินทรีดำจากค่ายปักธงชัยที่ส่งมานะครับเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่ปี 2521 ว่าช่วงปี 2522 23 ที่ก็ลุยอยู่แถวนี้
ครับ
ยอมรับว่า เข้าตีฐานเขาไม่ถึงครับตอนพี่มา 2-3 ครั้งก็ประกันบาดเจ็บ
อ๋อ
เสียชีวิตก็ต้องถอนกลับเพราะว่าใช้เวลาอยู่แรมเดือนก็เข้าไม่ถึง
ครับ
เพราะเขาจะซุ่มกำลังปล่อยกำลังออกไปซุ่มโจมตีเป็นกองโจรนะครับแม้ว่าเราจะมีเวลาเราปะทะกันปุ๊บเราจะมีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติด gunship มายิงรอบๆรอบๆที่เราขอแจ้งพิกัดไปนะครับ
ครับ
พอเราได้รับบาดเจ็บเราตายเราก็ตัดต้นไม้เพื่อที่ให้ฮอลง มันก็ยิงเราตลอดบางครั้งก็ฮอลงรับไม่ได้2 วัน 3 วันจนเพื่อนเราเสียชีวิตนะครับ
อืม
อันนี้คือ ทำเลสำคัญที่ผู้ก่อการร้ายเขาตั้งฐานที่สูงนะครับหลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน ภูเขาด้านโน้นแล้วก็ไปด้านทิศเหนือนี่ก็จะเป็นเขาสกลที่พี่เข้าตี
ครับด้านนี้นะครับ
แต่ว่าก็ไกลเหมือนกันจากนี้ไปนะครับเป็นฐานใหญ่ของเขาเลยครับ
เป็นเขาสกลครับ ด้านหลังนี่เขาอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นรอยต่อเป็นเขตแดนนะครับมันจะเทือกต่อไปทางโน่นละทางเขตทางเขาใหญ่
ครับ
ครับผมไปทางนครนายกเขาใหญ่
อืมครับ ก็เป็นพื้นที่อิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เหมือนกันไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าคอมมิวนิสต์เขตอีสานใต้ร่วมกับคอมมิวนิสต์ต่างประเทศเขาจะใช้เส้นทางเดินตัวนี้ผ่านไปทางเขาใหญ่แล้วก็จะขึ้นไปทางลงไปทางภาคใต้ก็ผ่านเทือกเขานี่ไปนะครับตามเส้นทาง
อ๋อนี่คือเส้นทางหลักเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเขาเรียกว่าแผน
ครับ
L ใหญ่
แผนตัว L ใหญ่ของเขานะครับเพื่อที่จะแบ่งภาคอีสานของเราไปอยู่กับฝ่ายคอมมิวนิสต์นะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วตอนนั้นที่เข้าตีคือเส้นที่เราขับรถเข้ามาหรือเปล่าครับเส้นที่พี่เข้าตี
พี่เข้าตีด้าน ประมาณด้านทิศเหนือนี่ครับมันก็จะมีที่ไม่สูงเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเข้าไม่ถึงครับเพราะว่ามันจะถูกกองโจรเขามันเข้าตีคือเราจะเข้าตีกันหลายจุดพร้อมกันที่จะเข้าตีนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างก็จะมีทหารของเราพวกปืนคอพวกอะไรก็ยิงสนับสนุนครับผม
อืม ครับเห็นที่นี่แล้วนึกถึง ภูหินร่องกล้าเลย
<laughs> ครับผม
ภาพเหมือนกันเลยนะครับคือเป็นหน้าผาชะง่อนผายื่นออกไปแล้วในที่สุดที่นี่เนี่ยเราเข้าตีได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับเข้าตีได้เพราะว่าเราใช้ปืนใหญ่ถล่มแล้วก็ใช้กำลังจำนวนมากในที่สุดเราก็สามารถทำลายฐานที่มั่นของเขาได้แล้วก็นำความสงบในช่วงปี
อืม
2500 ปลายปี 2523 ครับ เราก็สามารถ
อืม เราก็สามารถครอบครองพื้นที่ตรงนี้ได้
ครับ ครับ
นี่คือความเสียสละนะครับของเหล่าทหาร
ครับ
อาสาสมัครทหารพรานตำรวจ
ตำรวจชายแดนครับ
ตระเวนชายแดนตำรวจพลร่ม
ครับ
ครูพลเรือนร่วมมือกันนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับอยากให้พี่กรกตได้เล่านะครับถึง ความประทับใจที่มาครั้งนี้ที่มาที่ผาแดงครั้งนี้ครับ
ก็ดีใจนะครับประทับใจที่เราได้ย้อนมาในสมรภูมิที่เราเคยรบนะครับมันก็ทำให้เรานึกถึงภาพเก่าๆตอนนั้นที่ลองนึกย้อนไปมันเป็นความยากลำบากเป็นความที่ว่าเราทำได้ยังไงเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยบาดเจ็บทุกวันทุกวัน บางทีกว่าจะเดินเข้ามาถึงนะครับเดินได้ประมาณกิโลนึงหรือประมาณ500เมตรก็ถูกซุ่มก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็พยายามเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่ายอมรับว่าช่วงแรกที่พี่เข้ามานะ25 วันกองร้อยที่พี่อยู่ก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติการรบต่อได้เพราะมันเกือบละลาย
สูญเสียหนัก
สูญเสียหนักตายตอนนั้น8 คนนะครับ8ชีวิตแล้วก็เจ็บอีกโอ้โหกองร้อยหนึ่งมาทั้งหมดตอนนั้นก็70 กว่าคนเหลือประมาณไม่ถึง50อย่างเงี้ย ก็ต้องรายงานไปทางหน่วยเหนือเขาก็บอกว่าในเมื่อสภาพอย่างนี้เราก็ต้องถอนกำลังเพื่อปรับยุทธการใหม่ปรับแผนการรบใหม่ครับ
ครับ อะไรเป็นสาเหตุหลักของความสูญเสียที่เขาต่อสู้กับเราครับและกับระเบิดหรือซุ่มยิงหรือไงครับ
ตอนนั้นกับระเบิดจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ
ครับ
จะถูกซุ่มกองโจรของเขานี่แหละกองโจรผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาจะอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ตามปลวกตามพื้นที่เนินที่เราเข้าไปใกล้เขาจะซุ่มอยู่ไม่เกินจุดละ2 คน พอเราเข้าไปรัศมีเขาก็จะตอนแรกเขาจะเล็งยิงเลยครับเปี้ยงส่วนมากจะโดนหัวโดนหัวเลยพวกเรา
อืม
พอยิงเปี้ยงปุ๊บมันก็ยิงกดอีกประมาณครึ่งประมาณไม่ถึงชุดละตึ๊ดๆแล้วมันก็
หายเลย
หายไปเลยเราก็พอทิ้งตัวลงปุ๊บเราก็ยิงสวนมา 2-3 นาทีเราก็หยุดยิงเพราะเขาไม่ได้ตอบโต้เราแล้ว เราก็สำรวจความเสียหายปรากฏว่าพวกเราก็บาดเจ็บตายแต่ส่วนมากนัดแรกโดนหัวทั้งนั้นเลย
อืม
ของร้อยที่พี่อยู่8 คนวันนั้นไอยุทธการที่มาตอนนั้น
ครับ
เสียชีวิต8บาดเจ็บอีก รวมกันแล้ว70 กว่าคนเหลืออยู่40 กว่าคน
ครับ
ต้องถอนกำลังกลับครับ
ก็เรียกได้ว่าใครหลายๆคนนักท่องเที่ยวถ้ามาเที่ยวที่นี่มานอนกางเต็นท์ที่นี่มาชมวิว
ครับ
ก็อยากจะให้ได้นึกถึง
ครับผม
ว่าก่อนหน้าที่ท่านจะมา
ครับ
กางเต็นท์มามีความสุขชมวิวสวยๆงามๆแบบนี้
ครับ
มันผ่านเหตุการณ์อะไรมาบ้างนะครับและจากจุดนี้ครับผาแดงเนี่ยเชื่อมโยงกับจุดเมื่อสักครู่ที่เราไปกันหรือเปล่าครับที่รถวิ่งผ่าน
ครับ ครับเส้นก็คือกองกำลังเขาอยู่ที่นี่เป็นกองบัญชาการใหญ่แล้วเขาก็ส่งลงไปส่งกองโจรลงไปขัดขวางการทำงานการทำเส้นทางข้างหลังเราเนี่ยมันก็จะไปซุ่มโจมตีไปวางกับระเบิดไปเผารถแทรกเตอร์ที่จะทำทางตอนนั้นก็ลงข่าวกันคึกโครมเลยนะครับ
อ๋อ อืม
ก็ขัดขวางจนกว่าจะสำเร็จ5 ปี 8 เดือนอย่างที่บอกครับผม
5 ปี 8 เดือนนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือจุดกองบัญชาการใหญ่ของเขาเลยนะครับ
ครับ อันนี้จุดหนึ่งแล้วก็ตรงเขาสกลเนี่ยใหญ่กว่านี้เขาสกลนี่
อืม ครับ
เป็นฐานใหญ่ระดับรับรองแขกต่างประเทศเขาเลย
อ๋อครับครับสุดท้ายครับมีอะไรที่จะฝากท่านผู้ชมบ้างครับจากผาแดงครับ
ครับผม ก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวมานะครับมาเที่ยวแล้วก็ลองนึกถึงอย่างที่ผมบอกไปว่ากว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในวันนี้นะครับในอดีตก็คือสมรภูมิรบความขัดแย้งทางลัทธิกันระหว่างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับทางรัฐบาลไทยนะครับก็อยากจะให้รำลึกถึงในอดีตว่ากว่าจะท่านจะได้มา พักผ่อนหย่อนใจอย่างมีความสุขพื้นที่แห่งนี้มีอดีตมีตำนานเล่าขานกันครับผม
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่กรกตเกตุแก้วนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทอย่างมากนะครับอยู่ในสมรภูมิแห่งนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูสมรภูมิกันต่อ